นี่ขายหมดแล้ว สวัสดีครับคุณกิ๊ก
สวัสดีค่ะน้าเล็ก นี่
อ่า
เข็มลูกผสมเข็มแดงค่ะของกิ๊กเอง
อืม
อ่า วันนี้มีมาสิบกระถางลูกค้าเหมาหมดแล้วนะคะ
อ้าวโอ้โหดูว่า
เนี่ยค่ะที่ห่ออยู่บนนี้
นี่ฮะเนี่ย
อ่า
จัดไปละ
และนำเสนอด้านหลังวันนี้ไม่ทันได้คุยนี่ค่ะ ด้านหลังแคทลียาสวยๆ
อ่าอ่า
ด้านหลังทั้งเซตเลยหมดแล้วค่ะ
โอ้โห อันนี้อันนี้เข็ม
อันนี้ลูกผสมเข็มอีกชั้นหนึ่งค่ะแต่อันเนี้ยจะอยู่
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้ยังอยู่ค่ะ
โอ้โหเนี่ยใครสนใจเนี่ยมาแวะมาดูฮะนะ
เดี๋ยวหนูห่อ
เราแวะมาดูหน่อยโอ้โหมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยกระถางละร้อยห้าสิบนะกระถางใหญ่ๆดอกสวยๆเลย นี่ฮะ ดอกใหญ่มาก สีชมพูหวานๆเลยนะ ร้อยห้าสิบนะ ส่วนตัวนี้เป็นพริตตี้ดอนะ นี่ฮะโอ้โห สามร้อยห้าสิบ ดูฮะ สีแบบทูโทนสวยๆเลยนะออกสีส้มสีเหลืองเนี่ย ดูฮะ สวยงามมาก เนี่ยเป็นกระถางใหญ่เลยนะเป็นกระถางดินเผานะ สวยๆทั้งนั้น เนี่ยลำแบบอวบๆเลยนะ เราดูว่า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งช่อดูฮะหนึ่งหนึ่ง หนึ่งลำเนี่ย มีสามช่อใหญ่ๆเลยเห็นไหมนี่ยังไม่บานเนี่ยกำลังดีเลยใครรับไปนี่ก็ ไปบานที่บ้านเลยนะ นี่ฮะ ตัวนี้ก็เริ่มบานแล้ว โอ้โหในหกช่อเลยฮะเนี่ย สวยมาก นี่นี่ตัวนี้ก็ เนี่ยสามช่อเหมือนกันเนี่ยเนี่ย ลำเดียวสามช่อนะตัวนี้ถ้าลำเล็กหน่อยก็หนึ่งช่อ เนี่ยเนี่ยฮะ อย่างน้อยกระถางละหกช่อเลยสามร้อยห้าสิบเนี่ยโอ้โหคุ้มมากแล้วบานนานบานทนด้วยนะ เนี่ยฮะ นี่ฮะโอ้โห ใครสนใจต้องรีบมาจริงนะเพราะว่ามาช้าเนี่ยแต่ว่าอดนะ เนี่ยขนาดน้าเล็กมาแบบว่าเร็วแล้วนะแต่ว่า ดูฮะ ลูกค้าเหมาไปหมดเลยนะนี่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 หมดแล้วเนี่ยชุดนี้นี่สวยๆเนี่ย นะ นี่ดูฮะนี่ตรงนี้โล่งหมดเลยเจ้าของบอกว่าเนี่ยกำลังห่อกันเพลินๆอยู่เนี่ย นะ ดูฮะเนี่ย เรียบร้อยหมดแล้วช้าไม่ได้ชุดที่อยู่ด้านหลังที่คุณกิ๊กหิ้วไปนี่ก็คือ ลูกค้าจัดหมดแล้วฮะนะ อ่ะใครสนใจก็ยังพอทันอยู่ นะ นี่ฮะ ชุดนี้ชุดละร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะแปดสิบมีแค่ตรงแดงอ่ะ
นะนี่นี่ชุดนี้ชุดละร้อยนะสวยๆแบบนี้ เนี่ยถ้าสีแดงๆสดๆแบบนี้
แปดสิบสองต้นร้อยห้าสิบค่ะรอบนี้
แปดสิบบาท อ่าสองต้นร้อยห้าสิบ อ่าชุดข้างหลังเนี่ยเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งค่ะ
ชุดละร้อยนี่เห็นไหม
ลืมเอากุญแจไปไป
นี่ฮะนี่ฮะ ยังพอทันยังพอทันฮะนะสวยๆแบบนี้
ค่ะ ไป
อ่ะเดฟก็มีฮะนี่นี่ กระถางละหกสิบบาทดูฮะสวยงามไหมนี่นี่นี่ สองกระถางร้อยนะ ใครสนใจก็ แวะมาได้ฮะร้านกิ๊กกล้วยไม้ นี่ ตัวนี้สับปะรดสีสวยๆก็มีฮะนะนี่ฮะ สามร้อยห้าสิบกับสามร้อยนะ สนใจก็ แวะมาได้นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ร้านกิ๊กกล้วยไม้นะครับ